คนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้าและคนที่มีบัตรเครดิตสามารถลงทะเบียนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้หรือไม่ดูคลิปนี้บุ๋มสรุปให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ห้าสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้หลายท่านสงสัยสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นใครที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้าแล้วก็คนที่มีบัตรเครดิตนั้นก็ถามกันเข้ามาเยอะว่าทำไมไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนหรือมีสิทธิ์ลงทะเบียนวันนี้บุ๋มมาตอบให้ค่ะแต่ก่อนไปรับชมนะบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะก่อนอื่นนะคะตอบคำถามเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟสห้าก่อนนะคะว่ามีสิทธิ์รับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้หรือไม่นะคะนั่นก็คือตอบเลยว่าลงได้นะคะเพราะว่ามันอยู่ในคนละช่วงเวลากันนะคะซึ่งโครงการคนละครึ่งเฟสห้านั้นสามารถใช้ได้หนึ่งกันยายนหกห้าใช่ไหมคะและทีนี้นะคะในส่วนของการเปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นก็จะเปิดในเดือนสิงหาคมหกห้านะคะซึ่งบุ๋มก็ไปสอบถามกับทางรัฐบาลมาแล้วนะคะบอกว่าลงได้นั่นเองนะคะก็ลงได้ก็คือลงได้นั่นแหละเออรู้แค่นั้นก็พอนะคะต่อมานะคะสำหรับคนที่มีบัตรเครดิตลงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้หรือไม่นะคะบอกเลยว่าไม่ได้นะคะถามว่าลงได้ไหมลงได้แหละแต่ว่าจะไม่รับสิทธิ์นะคะเนื่องจากว่าคนที่มีบัตรเครดิตนั้นนะคะก็มีเงินเดือนที่เยอะมากพอนะคะก็คือไม่ตอบโจทย์ก็คือไม่ใช่คนที่มีรายได้น้อยนั่นเองนะคะเพราะว่าคนที่มีบัตรเครดิตนั้นจะต้องเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะถึงจะสามารถสมัครบัตรเครดิตได้นะคะทุกคนถ้าเกิดว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะคูณหนึ่งปีก็คือคูณสิบสองเดือนมันรายได้ก็คือมันเกิน หนึ่งแสน บาทนั่นเองนะคะต่อปีเนาะโอเคก็คือสรุปแล้วคือได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้าสามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะคะแต่คนที่มีบัตรเครดิตเนาะไม่สามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะคะเนื่องจากว่าไม่เข้าเงื่อนไขหลักเกณฑ์ของเขานั่นเองนะคะสรุปให้คร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะหรือว่าสงสัยเงื่อนไขตรงไหนสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ